อันนั้นจันดำอันนั้นจันมรกต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามา ชมเสน่ห์จันทน์นะฮะเสน่ห์จันทน์สวน คุณครูการ์ตูนนะฮะ เป็นสวนเล็กๆแต่ว่าเสน่ห์จันทน์เพียบเลยนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้ชมว่ามีเสน่ห์จันทน์อะไรบ้างนะครับ บางเสน่ห์จันทน์เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เอาแรกสุดเลยแล้วกันเดี๋ยวไปชมเสน่ห์จันทน์ที่ตอนนี้กำลังขึ้นยานนั่นก็คือเสน่ห์จันทน์สำริดครับอยู่ตรงไหนเนาะเสน่ห์จันทน์สำริดเชิญครับ เดี๋ยว คุณครูการ์ตูนจะพาไปชมเสน่ห์จันทน์สำริดครับนี่ครับ นี่คือ
สำเร็จค่ะสำเร็จไหม
นี่เลยใช่ไหมครับ ดูอย่างไรช่วย
ไม
บอกผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะ
่ค่อยเซียน ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าลักษณะของใบตอนที่มันขึ้นใหม่ก็จะเป็นใบกลม แล้วพอมันโตแล้วใบมันจะปลายแหลมขึ้น
อ๋อใบ
สีเขาดูที่สี
แรกๆจะกลมอ๋อสีด้านหลังของใบ
ค่ะ
นะครับคือแรกๆจะกลมใช่ไหมฮะ
เหมือนโลหะสำริดไหมค่ะ
อ๋อใกล้เคียงเลย อ๋อพอโตขึ้นใบก็จะ ค่อยเรียวนะฮะ โอเครองลงมาอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือเนี่ยฮะ กำลังขึ้นยานอยู่ตอนนี้นั่นก็คือจันทร์ประกายดาวครับ นี่คือจันทร์ประกายดาวนะฮะและหลายท่านเห็นแล้วเนี่ย โอ้โหอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยนะครับ มีทั้งไซส์เล็กนะฮะแล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ นะฮะ แล้วก็เนี่ยที่คุณครูการ์ตูนโชว์เนี่ยเป็นจันขาวนะครับ
อันนี้จันขาว จะขาวต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็ก
อันนี้ต้นเล็กฮะไซส์เล็กไปดูไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้ไซส์ใหญ่สวยงามมากเลยท่านผู้ชมครับ ไซส์ใหญ่สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับ ดูฟอร์มใบก้านใบนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะ
ใบแหว่งหน่อย จันขาวจันขาวอะไรนะ มีรูนะคะ
อ๋อจันขาวมีรูเหมือนกับมอนเซอร่าเลยนะ
จันขาว
<laughs> เป็นจันขาวมอนเซอร่าเลยนะครับ ถัดจาก
อันนี้จันนาคค่ะจันนาค
อันนี้เป็นจันนาคครับ
จันนาค สีเขาเหมือนนาคไหม
คุณครูการ์ตูนบอกว่าจริงๆเราต้องดูที่ก้านนะฮะจริงๆแล้วดูใบข้างบนเนี่ย
ยังไม่ได้เซียนเท่าไหร่ค่ะกำลังศึกษา
ดูใบข้างบนเนี่ยเหมือนกับจันดำนะฮะ อุ้ยสวยงามจริงๆครับ
ไม่ถ้าจันดำมันจะเป็น แบบสามเหลี่ยม
อ๋อครับ
ค่ะอันนี้มันจะเป็น มนแล้วก็ร่องใบลึกกว่า
ครับผมครับ
ที่ถ้าดู ลักษณะใบเขาจะสวยกว่า อันนี้คือเล็กกว่า
ครับ
นี่ค่ะอันนี้จันนาคเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็จันนาคนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือตอนที่มันออกอะไรนะ
แต่แทงยอดใหม่ใช่ไหมครับ
แทงยอดใหม่ใช่
ครับ
สีของเขาจะเป็นนาคเหมือนต้นใหญ่ตัวนั้นค่ะ
อ๋อครับ
สีเหมือนกัน
ครับ
แต่นี้ก้านเขียว
ครับ ก้านโอ้ดูก้านด้วยดูใบด้วยดูก้านด้วย องค์ประกอบหลายอย่างครับเราจะ
แยกก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก
ส่วนนี้เป็นจันโกเมนะฮะโอ้ใบใหญ่มากๆเลยนะฮะดูมือท่านอาจารย์กับใบนะฮะต่างกันเยอะมากเลย นะครับออกมาใหม่นี่ใบเนี่ยโอ้โหแบบมันเงาเลยนะฮะ โอเคครับ
อันนี้จันเขียวค่ะ
อ๋อนี่ตัวนี้จันเขียวนะครับ
จันเขียว จันเขียว
จันเขียวนี่ปกติผ่าตาไม่ได้นะฮะส่วนมากก็จะแยกหน่อครับเพราะว่า
เหรอ อืม
จันเขียวส่วนมากแล้วไม่ค่อยนิยมผ่าตานะฮะ เพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นเซนซิทีฟมากนะครับโดนแดดมากไม่ได้
ใช่นี่ดิ
ครับโดนแดดมากไม่ได้
ไม่ นี่จันเงิน
นี่ฮะจันเงิน
ลักษณะของเขาจะเป็นเหมือนใบจะเหมือนเคลือบเหมือนสาร เหมือนเงินน่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ อ๋อครับผมครับผมนี่คือจันเงินนะฮะ ครับ อันนี้คุณผู้ชมได้ ชม เห็นกับตาแล้วนะฮะแล้วก็
มีผู้ มีคนยื่นให้ดูด้วย
นี่ มีคนยื่นให้ด้วย
อันนี้ที่ซื้อมาเขาว่าจันมรกต
จันมรกตแสดงว่าสีเขียว
มันเหมือนจันดำอ่ะค่ะ
เข้มเหมือนมรกต เนาะ
มันน่าจะเป็นจันดำไหมแต่ว่า
อ๋อ
ลักษณะของใบมันก็ต่างกันอยู่นะ
อันนั้นคือใบ
เดี๋ยวลองเอา
อ๋อ
ใบ
ใบแรกๆที่มันแตกยอดขึ้นมาใหม่จะเป็นสี
แตกยอดใช่แตกยอดใหม่จะเป็นสี
อ๋อจะเป็นสี
อย่างนี้ค่ะอันนี้เหมือนมันจะกลาย
ครับ อืม
สวยสวยดีอยู่ค่ะ
ครับ
เนี่ย แต่ถ้าเป็นจันดำ ถ้าเทียบกัน
อันนี้คือความต่าง
ใบมันก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ
นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ
เจ้าแม่จันจริงๆอ่ะ
ท่านผู้ชมมี คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ
ว่ามันแม่นบอ
<laughs> นะครับไม่ท่านผู้ชมหลายท่านนี่สนใจนะฮะสนใจนะครับ
ว่ามันแม่นบอ เอาเจ้าไหลตินี่
นะฮะ
เจ้าไหลสดดิ
ไม่ครับไม่ได้ไลฟ์ครับไม่ได้ไลฟ์
อ๋ออัดเฉยๆ
ครับครับอัดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปอัด
อันนี้จันแดง
อันนี้จะโอ้โหจันแดงนี่ใบใหญ่มากๆเลย
อันนี้จันแดง จันแดง
จันแดงที่บ้านผมก็มีนะฮะเดี๋ยวค่อยดูที่บ้านนะครับ
ขอบใบสีแดงก้านก็สีแดง
อืม
คุณครูการ์ตูนบอกว่าดูสังเกตที่ก้านใบนะครับ
ก้านกับเส้นขอบใบจะสีแดง
เส้นขอบใบด้วยนะครับ
อาจ จะมองไม่ชัดเท่าไหร่
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็ใบก็จะเรียวนิดหนึ่งอะเนาะถ้าเปรียบเทียบกับจันโกเมนนะฮะจันโกเมนก็แดงเหมือนกันแต่จะแดงเข้มกว่านะครับ
ค่ะ
ส่วนข้างๆนี้เป็น มอนสเตอร่าด่างนะครับอ่ะเราไปดูต่อฝั่งนี้นะฮะ
มีดำป่า
นี่ครับ อันนี้เป็นจันดำป่า
ดำป่าอันนี้ดำป่า
นี่ครับ
ดำป่าค่ะ
ครับผม
ดำป่ามาจากพังงาดำป่า จะคล้ายๆกับดำโบราณแต่ว่า
อ๋อ
จะเหมือนกันไหมก็ไม่รู้นะคะมันคล้ายกันเลย
เออคล้ายๆคล้ายๆกันมากคล้ายๆกัน
แต่ว่าดำโบราณพอโตแล้วอ่ะเขา
อันนี้ใบใหญ่มาก
จะใบดำมาก
ๆอืม
เส้น เขาจะมีความโค้งตรงนี้
อืม อ่าฮะ
มากกว่า
อ๋อ
อันนี้
ครับ
มันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม
อืม
อ
อืมั
นนี้จะต่างกันค่ะเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อนี่คือความต่าง
นี่ดำป่า ว่างั้น
เพราะฉะนั้นความละเอียดของการดูที่ฟอร์มใบจะแตกต่างกัน อยู่ครับแต่ว่าถ้าดูธรรมดาธรรมดาอาจจะดูยากนิดนึง โอเคครับ
เดี๋ยวนะ
มีจันอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้ดูครับมิก
เหมือนจัน เดี๋ยวนะคะ
ทราบว่ามีจันทโคลบด้วย
อันเล็ก จันทโคลบมีค่ะ
<laughs> มีจันทโคลบด้วย <laughs> นี
อันนี้ลูกเขาอันนี้จัน่ ดำนิลการ
อ๋อจันดำนิลการ
นิลการค่ะ
อ๋อนินนะฮะสีนินสี อ๋อจันดำ
ดำตั้งแต่ก้านจนถึงใบ
มีจันดำนิลการด้วย
ตอนอันนี้คือเล็กนะคะแต่ไม่รู้ว่าโตเขาเป็นยังไง
ครับ
เคยเห็นแต่ในเน็ต
นี่คือจันดำนิลการนะฮะ
ค่ะ ดำนิลการอันนี้ซื้อมาเขาว่าอย่างนั้น
ครับ <laughs> เออ
อัน
มาดูอีก
นี้มรกตพังงา
เสน่ห์จันทร์อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์มรกตพังงาครับ
มรกตพังงาค่ะ
มรกตพังงาครับนี่ครับ
ใบสวยนะ
สวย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 มากมาก
ใบสวยมาก
คล้ายๆอันนาคเนาะ
ใช่คล้ายๆหน้าคล้ายๆจันดำด้วย
แต่ว่าค่ะคล้ายนาคคล้ายจันดำผสมกัน
สวยมากสวยมากครับ
แต่ว่าตอนที่เขาขึ้นน่าจะต่างกันที่ตอนที่เขาขึ้นไอ ใบอ่อนค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับก็นี่เป็นสวนเสน่ห์จันทร์นะฮะมีหลากหลายเสน่ห์จันทร์มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับชื่นชมไปด้วยนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นจันทโคลบ
จันทโคลบครับ อ๋อไปเนี่ยรูปทรงใบคล้ายๆกับ
จันทโคลบ
เงินไหลนะฮะคล้ายๆกับเงินไหลด้วยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ครับ
จันทโคลบลูกมโนราจำไม่ได้ยังแยกไม่ได้ มันมีมโนราอยู่แต่ว่าเขาแอนแอน
<laughs> ครับ คุณผู้ชมท่านใดพอที่จะมีองค์ความรู้เรื่องนี้นะฮะก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้ว่าจันทโคลบจริงไหมนะครับก็ นะครับเรียนรู้ร่วมกันนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
อันนี้ว่านิลการพังงาตัวนี้
นิลการพังงา นะครับ
เนี่ยค่ะ
สวยงามมากๆเลยครับสวยงามมากๆเลย ครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้นเป็น 15 เสน่ห์จันทน์สวนของคุณครูการ์ตูน แห่งส.ทวีปัญญานะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้นะครับ ที่ท่านเปิดโอกาสให้เราเข้าไปถ่ายทำครั้งนี้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ